อยู่เมืองนอก โอ้ยเฮาก็นั่งออฟฟิศอย่างหรูอย่างดีละเนาะเฮาแต่งงานกับฝรั่งเป็นมาดาม เมืองนอกเด้เฮาบ่แม่นมาดามบ้านนอก ฮัลโหล ผู้ใดน้อโทรมา โอ้ย เพื่อนตี จ้า สบายดีอยู่ อยู่ไสวะตี อยู่เมืองนอกเฮ็ดงานหยัง โอ้ยเฮาก็นั่งออฟฟิศอย่างหรูอย่างดีละเนาะเฮาแต่งงานกับฝรั่งเป็นมาดาม เมืองนอกเด้เฮาบ่แม่นมาดามบ้านนอกหมู่โทรมามื้อนี้มีหยังอุ้ย อ๋อ อยากถามข่าวเฮาตี เอ้ยเฮาก็อยู่ดีมีสุขเนาะเดินสายท่องเที่ยวไปช้อปปิ้ง <laughs> เออ อันละเพื่อน เฮาก็ร่ำรวย ผัวฝรั่งเฮาก็มีเงินมีทอง มีบ้านมีช่อง เออ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกนั่นล่ะเพื่อน เออหืมโอ้ยอยากได้คือเฮาตี จ้า เดี๋ยวสิติดต่อให้เด้อ เอาแบบรวยๆว่าติเพื่อน จ้า เอารวยกูเฮาพุ่นละเนาะเออขนาดซ้ำเฮานี่ก็อุ้ย เดินสายท่องเที่ยว ไปเที่ยวช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าแบรนด์เนม เพชรทอง เพชรนิลจินดาเต็มคออยู่ จ้าจ้าเพื่อน เออเฮาสิไปเลยเด้อเนี่ยกำลังสิขึ้นเครื่อง เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่เด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาสิติดต่อให้